สวัสดีครับวันนี้ เล่นอะไรเล่นอะไร วันนี้มาซ่อนแอบมาเอาแล้วออกกันเลยมาเอาใหม่เอาใหม่
เดียวเป็นค่ะเดียวเป็นเดียวเป็น
เออมาใหม่
ไอเดียวเป็นไอเดียวเป็น50
นับเท่าไหร่
50
มันนับ
นับช้า50
เฮ้ย100เลย แอบไปไหนดิ แอบไปไหนดิ
100 พี่ไปตั้ง
ใช่ครับผม
นี่ครับ
สวัสดีครับ
ไม่
ตรงนี้ได้
ได้
อันนี้ก็แอบมาให้เล่นเกมอยู่
พี่ไปตั้งกล้องไว้ตั้งกล้องไว้
เออเป็นไงบ้างตอนนี้ทุกคน
รู้สึกดีเนาะ
รู้สึกดี มันแล้วใครเป็นอเดลอเดลคือใครวะ
ไอเดียวคือเพื่อนไอ้บาย
ทางไหนอะ ตรงนี้ได้ตรงนี้แอบได้เหรอ วันนี้ผมจะแอบข้างบนหลัง มาแล้วเหรอ อยู่ตรงไหนอะ แอบ ห้องน้ำไอ้เหี้ย แอบแอบกันหมดเลยเนาะ มาแล้ว ไอ้เดียวมา สุดเลย อเดลอเดล อเดลมาเลยอเดลมา เสียงเงียบๆหน่อย ครับ
มันออกในเราแล้ว ไอเดียวมันออก
อเดลไปแล้ว ใครคืออเดลวะ เฮ้ยเราแอบตัวล่างเลยมันไปแล้ว เราแอบตัวล่างเลย แอบตัวเนี้ย เฮ้ย เราอัดมาได้โคตรเยอะอะ no วันคลิปนี้จะกี่ชั่วโมงเอาเล่นอัดตั้งแต่เริ่มอ่ะยันจบอ่ะตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย 11:52เราอัดจนจบอ่ะ อเดลเอาใหม่อเดลเอาใหม่ ถ่ายแล้วเนี่ย
ไปขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปเลย
อเดลอเดล
เขากำคันสีเดียวนัดเดียวเลย
มานับเท่าไหร่
100
100 200 200ไปไป
พี่ไปพี่ไป
หลังนี้ได้นะเว้ยจริงๆหลังนี้ได้ แล้ววันนี้งดคำหยาบก่อนเพราะว่ามันคลิปมันจะหลอนโอเคป่ะ เอ้ยวันนี้งดคำหยาบนะคลิปจะได้หลอน
ครับโอเคครับ
เสียงอะไรวะ
เอาหลอนๆแบบแล้วก็ขอบ
เอาใส่ซาวหลอนไง ตึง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  เดี๋ยวนะ
เลยแล้วก็
แอบแอบแอบใครมาใครมา
ไปซื้อน้ำมาเลย
เอาใคร แอบไปที่ใต้นี้ แอบใครเข้าไปเข้าไปใครเข้าไป ไม่ลงไปมึงตายด้วยนะเว้ยไอ้เดียว
ลงไปมึงตายด้วย
เอ้ยแอบก่อนเอ็งลงใครจะไปใครจะไปออกฝั่งนู้นก่อน
เอาฝั่งนู้นก่อนฝั่งนู้นก่อนฝั่งนู้นก่อน
ไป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  ตายเลยนะเว้ย
ไปกันสถานที่ดูไหม
ฮะ
จะให้ไหม
โคตรน่ากลัววันเนี้ย เฮ้ย เฮ้ยแอบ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  โอ้ยเกมจบแล้วว่ะ จบแล้วเหรอ ไว เราหนีออกไปข้างนอกกันเลยไหมล่ะ ใครโดน เฮ้ย แล้ว ตอนนี้จบช่วงแรกไปแล้ว เดี๋ยวจะมีตอนต่อนะครับ จะมีตอนต่อ น่าจะเล่นตาสองไม่รู้ว่าข้างนอกหรือข้างในเหมือนเดิมแล้วแต่น่ากลัวว่ะนะเล่นกันโหดอยู่นะครับ มาต่อตอนนี้ใครเป็น
ออนิวตอนนี้
ออนิวใช่ไหม
คำนึงดิเดียว
ออนิวนะครับ ตอนนี้มันเป็น โอเคนะ เดี๋ยวเจอกันนะ มันนับอยู่ตรงไหนมันนับอยู่ตรงไหน
อยู่หอประชุม
เฮ้ยไปเดี๋ยวพี่ไปดูให้ ไม่มีนะเว้ย ตอนนี้เราจะไปแอบตรงไหนกันดี
ไม่รู้
ว่าเราไปโซนนู้นกันไหม
ไป
ไป เดี๋ยวตอนนี้เราจะย้ายไปอีกที่หนึ่งแล้วครับ ฮะ
กี่เพจ
นานแล้วนะพี่ได้ตั้งแต่ปีที่แล้วนะ
กี่บาทกี่บาท
48,000
เอาตังค์มากี่บาท
48,000
พี่เอาตังค์มากี่บาท
100 100 200ไปนะ
เยอะต้องเยอะเยอะ
เราตอนนี้เรานั่งคุยกันได้ยังได้เลยนะ
ใช่ใช่
ใช่ไหม เฮ้ยเรามาคุยกันฝั่งนี้ดีกว่า มันจะได้ไอเดลมาเราจะได้หนี ไอเดลมันไปไหนล่ะ
นี่
เออไอ้นั่นน่ะมาไอชื่ออะไร เออ ก็ตอนนี้เรียกว่าการกลับมาถ่ายคลิปในรอบกี่ปีเนาะโคตรนานนะเนาะ
2 ปีครึ่ง
อ๋อเออว่ะ
ปีครึ่ง
2 ปี กว่าจะได้ถ่าย วันนี้ก็ต้องถ่ายแบบจัดเต็มเนาะ
แล้วก็มีเด็กใหม่มาด้วยชื่ออเดล
เราต้องถ่ายแบบจัดเต็มหน่อยนะครับ
พี่ถ่ายรูปไปด้วยเลยถ่ายรูปรวม
โอเค สุด ก็เดี๋ยว
ไปเก็บไว้
เก็บบันทึกความทรงจำคลิปนี้อาจจะไม่ตัดเลยนะ อาจจะยาวๆเลยนะ ใช่ อาจจะยาวๆเลย
ปีหน้าอาจจะไม่ได้ถ่ายพี่ไปตั้นแล้วเพราะพี่ไปตั้นย้ายไปแล้ว
ใช่พี่ก็อาจจะอัดคลิปนี้นานหน่อยนะ น่าจะไม่นครสวรรค์นะ
3แล้วอ่ะ
เออ ใช่ แต่ก็ว่า
แต่ผมมีไลน์พี่ไป
ไม่ได้ปัก
ผมมีไลน์พี่ไป
เดี๋ยวพี่เขาก็จะจากโรงเรียนนี้ไปนะ
เออ เรามาคุยเรื่องผีกันไหมระหว่างเนี้ยแบบมีใครเคย เรานั่งฝั่งนี้กันดีกว่า มาทุกคนมานั่งนั่งกัน มีใครเคยเจออยู่โรงเรียนนี้มากี่ปีแล้วพี่เปิดคำถามเรื่องนี้ก่อนอยู่โรงเรียนมากี่ปีแล้ว
ตั้งแต่อนุบาลเลย
อนุบาล
โอ้โหอนุบาลอ่ะมาตั้งแต่
ห้องกล้าพี่
ตั้งแต่ห้องนอนต้นกล้ามาป.4อ่ะ
เคยเจอเรื่องแปลกๆไหมโรงเรียน
8 ปีแล้ว
ฮะ
8 ปีแล้ว8 ปีแล้ว
ใกล้มาแล้วเหรอ
8 ปีแล้วพี่8 ปี
8 ปีเหรอ
8 ปีแล้ว
พี่อยู่โรงเรียนนี้นะถ้าจะมาสามนับอะคือ6 ปีอยู่6 ปีแล้วตั้งแต่ป.4
พี่เขาเข้ามาตอน6 ป.4
ใช่ครับ จังหวัด
ด้วยใช่ไหม
รู้จักมอะไร